สวัสดีค่ะ พบกับครูเกศอีกครั้งนะคะ ในรายการสุขศึกษาน่ารู้ค่ะ วันนี้คุณครูมีสาระดีๆมาฝาก ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ โรคคือความผิดปกติของระบบการทำงานของร่างกาย ความผิดปกติของระบบอวัยวะและเนื้อเยื่อของร่างกาย ซึ่งสาเหตุของการเกิดโรคมีหลายสาเหตุค่ะ เช่น การติดเชื้อ การถ่ายทอดทางพันธุกรรม การทำงานผิดปกติของอวัยวะค่ะ โรคต่างๆที่ทำให้เราเจ็บป่วย สามารถแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ได้2ประเภทดังนี้ค่ะ 1. โรคติดต่อ 2. โรคไม่ติดต่อค่ะ เรามาดูประเภทของโรคติดต่อกันนะคะ โรคติดต่อคือโรคที่เกิดจากเชื้อโรค หรือพิษของเชื้อโรคชนิดใดชนิดหนึ่ง เช่น ไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา พยาธิ เป็นต้นค่ะ ซึ่งเชื้อโรคที่แพร่กระจายอาจติดต่อจากคนหรือสัตว์ เช่น โรคตาแดงค่ะ โรคไข้เลือดออกค่ะ โรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ โรคอุจจาระร่วงค่ะ โรคผิวหนังค่ะ และโรคเหาค่ะ เรามาดูประเภทโรคไม่ติดต่อกันนะคะ โรคไม่ติดต่อคือโรคที่เกิดจากความผิดปกติ หรือความเสื่อมของอวัยวะต่างๆ หรือพฤติกรรมการดำรงชีวิตที่ไม่เหมาะสมค่ะ จึงไม่สามารถติดต่อไปยังผู้อื่นได้ เช่น โรคอ้วนค่ะ โรคเบาหวานค่ะ โรคหัวใจค่ะ โรคมะเร็งค่ะ และโรคความดันโลหิตสูงค่ะ เรามาดูการติดต่อและการแพร่กระจายของโรคกันนะคะ การติดต่อและการแพร่กระจายของโรคสามารถติดต่อได้หลายวิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ การติดต่อโดยการสัมผัส เช่น ไอ จาม สัมผัสผิวหนัง หรือบาดแผลโดยตรง สัมผัสเสื้อผ้าหรือเครื่องใช้ของผู้ป่วยที่เป็นโรค เช่น โรคอีสุกอีใส โรคตาแดง โรคโควิด-19 ค่ะ 2. ติดต่อโดยการกิน เช่น อาหารที่ไม่สะอาด หรือมีเชื้อโรค รับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นโดยไม่ใช้ช้อนกลาง ดื่มน้ำแก้วเดียวกับผู้ป่วย ทำให้เกิดโรค เช่น โรคอุจจาระร่วง โรคไข้หวัดนกค่ะ 3. ติดต่อโดยการหายใจ เช่น หายใจเอาเชื้อโรคเข้าไป หรืออยู่ในที่ที่มีอากาศไม่ถ่ายเทค่ะ สถานที่แออัดทำให้เกิดโรค เช่น โรควัณโรคค่ะ โรคซาร์ โรคไข้หวัดนก โรคโควิด-19 ค่ะ 4. ติดต่อโดยมีพาหะนำโรค ส่วนใหญ่แล้วพาหะนำโรคเป็นสัตว์ต่างๆ เช่น ยุงลาย แมลงวัน หนู ทำให้เกิดโรค เช่น โรคไข้เลือดออก โรคอุจจาระร่วง โรคฉี่หนูค่ะ วิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรค เราควรรู้เกี่ยวกับการป้องกันและการแพร่กระจายของโรคนะคะ เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงการติดโรคต่างๆ ซึ่งมีวิธีปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. ควรใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่อจามหรือไอ 2. ไม่สัมผัสกับน้ำมูก น้ำลาย ผิวหนังของผู้ป่วยที่เป็นโรคค่ะ 3. ไม่อยู่ในแหล่งแพร่เชื้อโรคและสถานที่แออัดค่ะ 4. ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ที่เป็นโรคค่ะ 5. ล้างมือก่อนกินอาหารและหลังขับถ่ายค่ะ 6. ไม่กินอาหารที่ไม่สะอาด อาหารที่บูดและมีแมลงวันตอมค่ะ 7. ฉีดวัคซีนป้องกันโรคตามที่กำหนด หรือเมื่อมีการแพร่กระจายของโรคค่ะ 8. รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ แค่นี้เด็กๆก็จะมีร่างกายปราศจากโรคต่างๆแล้วค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนมีคำถาม สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวครูเกตจะเข้ามาตอบคำถามให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูเกตด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ